ค่ะทุกคนวันนี้พี่กันพามาร้านเออน่าจะเป็นเอเชียนะคะ เพราะว่าร้านนี้พี่กันเพิ่งจะเคยเห็นนะ ดูมีมันด้วยน่ากินมากเลยอ่ะ อันนี้ไม่รู้ว่าเป็นมันหวานญี่ปุ่นหรือเปล่านะเหมือนเลย กิโลละห้าสิบโคนเลยนะคะเนี่ยสองร้อยห้าสิบบาทเลยนะ มีหลากหลายนะ เดี๋ยวจะพาเข้าไปดูข้างในด้วยนะคะ กัดอันนี้ไม่รู้ขายกิโลเท่าไหร่คุณแม่อยากกินอ่ะ มันอร่อยมากเลยนะเชอรี่อ่ะ เข้าไปดูข้างในกันนะคะ มาเจอร้านไทยนะคะ อันนี้จะมี <laughs> ครกอันนี้น่าจะเป็นที่หยอดขนมครกนะ มีของเยอะกว่าสองร้านที่ผ่านมาที่เคยไปดูนะคะ ทุกคน มีฮานามิด้วย แล้วก็ร้านนี้จะถูกด้วยนะคะ ราคาถูก ถูกกว่าสองร้านนู้น เนี่ยมีทาโร่ด้วย อันนี้จะเป็นสาหร่ายนะคะ อ๋อ เจอแป้งแล้ว ปกติที่นี่จะไม่ค่อยเจอแป้งนะคะ มีแป้ง ราคาเท่าไหร่กัด เอ่อ baby oil อ่ะ
หกสิบห้า
หกสิบห้าวันนั้นโอกัสซื้อเท่าไหร่
ไม่รู้
โอกัสซื้อ อุ้ยเจอวัสลีนเบลเลอร์เลยกัสไปดูวัสลีนให้คุณแม่หน่อย
นี่เหรอ
ใช่ค่ะ
ทำไมสีมันเป็นอย่างนี้
ทำไมมันใหญ่โตมโหฬารอย่างนี้นะคะ
ของป้านะ
เท่าไหร่
อันนี้ห้าสิบห้านะอันนี้ไม่รู้อะ
โอ้ใหญ่มากเลยดูสิ ใหญ่มากเลย
แค่นี้ก็พอแล้ว
เออใช้อันใหญ่นะทั้งปีไปเลย
อืมแต่มัน
ชอบใช้อะ มีมาม่าเกาหลีด้วยค่ะ อันนี้แบบสูตรเผ็ดหรือเปล่าครับ
ไม่เผ็ดอันนี้หวานอันเนี้ยเผ็ดคูณสองเผ็ดธรรมดา
อันนี้เผ็ด อ๋อ คุณแม่อยากกินอ๋อ
นี่ไหม อันนี้อร่อย
อะไรนะ
กิมจิอีเจ
กิมจิชีเกเออ
ไม่อยู่ตรงนี้
มันมีได้หรอ ไม่มีหรอก มีกิมจิขายด้วยนะเนี่ย
เอาไหน
เอาเนี่ยมะละกอ มันสุกแล้วมั้งเนี่ย
เอาเลยเหรอ
ดูลูกข้างในดิ ปลาจิงจางด้วยนะ อันนี้จะเป็นอาหารแช่แข็งนะคะ มีกุ้งค่ะอุ้ยกุ้งตัวใหญ่มากเลยอะ แพ็คเท่าไหร่ก็ไม่รู้เนี่ย ตัวใหญ่นะคะเนี่ย มีปลาอะไรก็ไม่รู้นะคะ ตัวยาวๆ มีปลาทับทิมด้วย อุ้ย ร้านนี้ของเยอะมากเลยค่ะ อันนี้เหมือนปลาดุกเลยอะตัวเบ้อเร่อเลย เป็นปีกไก่นะ ที่นี่ไม่ค่อยเจอนะคะ ปีกไก่แบบนี้นะ ไม่ไม่ค่อยเคยเห็นขายในห้างนะคะ อ๋อ นี่ไงกระดูกหมูนะคะ เอาไปทำเล้งได้นะคะเนี่ย นี่จะเป็นขาไก่นะคะ ไม่รู้ราคาเลยอ่ะ ไม่มีราคาบอก อุ้ย มีกระทั่งกึ๋นไก่นะคะ ร้านนี้แบบมีของเยอะมากเลยอ่ะ อืม อันนี้จะเป็นพวกตระกูลถั่วนะคะ ร้านนี้ของเยอะค่ะ เพิ่งจะเคยมาร้านนี้ครั้งแรกนะคะเนี่ย เนี่ยค่ะ ของเยอะเลย
มะขวดสอง
หกสิบโครนนะเนี่ย สามร้อย
อ้าวแต่มันคันคอเล่น
ไม่เอาหรอก มีกระทั่งเดตตอนะคะ สบู่ อันนี้อะไรอะ เออ มีเกือบทุกอย่างเลย บ่ม้าครับ บอกบ่ม้านะครับ เนี่ยก็แกะสิกัสเนี่ย
แกะได้เหรอ
แกะได้ เขาขายเป็นกล่อง ใครก็จะไปขายยกแพ็ค
เราขายเป็นแพ็คอะ
ไม่หรอก
ถ้าเขาขายไปทำไมเขาไม่แยก
ใคร นี่คุณแม่มาหาโกกิอยู่ว่าเรามีโกกิ
นี่มันสูตรเผ็ดนะ
เนี่ย มีโกกิขายด้วย ก็เผ็ดก็ต้องกินอ่ะ ถ้ามันไม่มีอ่ะ
นี่ไงอันนี้ไม่เผ็ด
เออ ในสูตรเราที่เราซื้อมา อันนี้เท่าไหร่อ่ะลูก
สิ
สี่สิบก็ สี่สิบเหรอ สี่สิบโคน สองร้อยนะ
เอาไหม
เอาไปทำไมบ้านเรายังมีอยู่ถุงนึง
อูด้ง มีอูด้งเหรอ
อูด้งทำไม่เป็น นี่ไง อันนี้เหมือนไอ้นี่ไหมสาคูเปล่า
ก็สาคู ก็ทำไม
ว่าไม่ใช่ไม่ใช่สาคูคุณแม่จะหมายถึงอะไรนะ บัวลอย ออกัสอยากกินในนี่นะคะ เขาเรียกอะไรนะ ไดฟุกุ
โมจิโมจิ
โมจิ ไดฟุกุ
อันนี้อร่อยมากเคยกินแล้ว
ที่ไหน
มีคนคนซื้อมาเขากินไม่หมดเขาก็เลยเอามาให้
ที่ไหนที่เมืองไทยหรือว่าที่นี่
ที่เพื่อนในโรงเรียน
อ๋อ โอเค กี้ใหญ่มากเลยทุกคน มาถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน หมดไปเอ่อเจ็ดร้อยบาทนะ ตีเป็นเงินไทยนะคะ เพราะว่ามันเอ่อร้อยสี่สิบโคน ได้มะละกอลูกเท่านี้นะคะ มะละกอลูกนี้หกสิบสี่โคนนะคะเนี่ยสามร้อยกว่าบาทนะ สามร้อยยี่สิบเนาะ แล้วก็ได้อันเนี้ย แล้วก็ได้อันนี้นะคะ มาม่า อันนี้ก็น่าจะห้าโคนนะ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าบาท แล้วก็ได้ขนมอันนี้นะคะ อันนี้ยี่สิบโคนหนึ่งร้อย เหมือนขนมไข่เนาะ
ฮะ
แค่นั้นแหละค่ะ เจ็ดร้อย ไม่ได้อะไรเลย อยากกินนะเนาะ มันแพงก็ต้องกินนะคะเนี่ยลูกเนี้ย ถ้าบ้านเราก็สิบบาทนะ อ่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูนะคะ มันชื่อขนมอะไรวะเนี่ย J เจ็บ
Japanese style ทาโร่โมจิ
โอเค ออกมาดูดิเป็นหน้าตาเป็นไง
ใช่ไหม
ทำไมเป็นสีดำๆนี้ไม่เห็นจะสีม่วงเลย
เหมือนกันเลย เหมือนกันเลย
อ๋อแล้วโอเค
เหมือนกันเลย
แกะมาดู ฉีกตรงนี้เลยนี่ ไม่มีทำอะไรไม่เคยได้นะคะ
ทำไม่ได้
เป็นคนที่ทำอะไรไม่ได้ เดี๋ยวเคยดูนะ ตัด ตัดก็ไม่ได้อีกนะ ไหนนะ ตัดไม่ขาดนะคะทุกคน
ก็มันไกลมันถนัดขวา
ตัวเองเขียนหนังสือเขียนด้านขวาอะไรก็หัดทำอะไรด้านขวาเลย
ก็แบบซ้าย
อืม ทันทัน เหมือนไดฟูกุนั่นแหละ
ไม่เหมือนไดฟุกุต้องมีสตรอเบอรี่
ไหนกินได้เป็นไงอ่ะลองชิมดิ เดี๋ยวยืด มันไม่ชัดเลย ไส้เป็นนี้อ่ะ
อืม
มันไส้ถั่วปะ
ไส้เผือกไม่ไม่เหมือนกันเลยอ่ะ
ไม่เหมือนที่เพื่อนเคยให้กินเหรอ
ไม่หรือว่าไม่เหมือนกันนะ
เออไม่เหมือนเลยไม่เหมือนตัวอย่างเลย
โทรไป ทำเพลงได้ไหม
อำเพนใครพูดภาษาเขาได้ไหมอำเพน คลิปนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะสำหรับการรับชม บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ